สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ฝั่งไทยและฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัว พาเลาะครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงานครับงานกาชาด หรือว่างานสถาปนาของจังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะครบรอบ 14 ปีครับ โอ้นี่ครับฮะ ทำแล้วครับไปน้ำกันได้แล้วครับ ปีนี้จัดได้สวยงามมากครับ เบิ่งโอ้ มีการ ของละเล่น หลายสิ่งหลายอย่างครับชิงช้าสวรรค์ม้าหมุน รถไฟ การประดับประดาฟืนไฟก็โอ้ครับ สุดยอดเลยครับ มื้อนี้เป็นมื้อเปิดงานนะครับเนาะ
ครับเมื่อทางท่านดร.
กะ
ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ปักธูปหางเสร็จแล้วนะครับพร้อมด้วยท่านจุมพจน์วรรณฉัตรศิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับได้
บวงสรวง พญานาค หน่วยงานราชการทุก ภาคส่วนมาร่วมกันอยู่นี่เบิดครับ
ปักธูปหางณ ยังเครื่องบวงสรวงเสร็จแล้ว ลำต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านโหราพราหมณ์สุไลชัยวงศ์ได้ประกอบพิธีอ่านโองค์การบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคราชณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
แต่ละ อำเภอนะครับเนาะ สวยงามครับ สีขาวสี ม่วงคือชุดประจำจังหวัดของจังหวัดบึงกาฬ ชุดประจำ ของจังหวัดบึงกาฬครับ
พญาสัตนาคราชและพญานาคทั้งปวงโดยอิสรานุภาพชัยชัย
นี่ออก กำลังรออยู่นะครับเนาะ พานรูปพญานาค ของแต่ละอำเภอ
อมอีสรมเหสวนสุรีศรีบรมมหิสวราธิปติไกรลานชัยชัยาขอเท้าจตุ
ก็จะมารวมอยู่ จังหวัดบึงกาฬมี8 อำเภอครับ ต่างมาครบแล้วก็สิ
ราชโลกาปลาปโบละวิสิตชัยชัยาขอพรเทพผู้เลืองฤทธิ์
ทำพิธีแล้วครับ ที่บวงสรวง พ่อพราหมณ์
สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพอนันตจักรวาลภูมิภาคไกลวัน
จังหวัดบึงกาฬจังหวัดน้อยๆครับจังหวัดใหม่ น้องใหม่เนาะ
สัพพะกรละโมฝั่งลุกลัดดาวาลีสิงขอนชนอากาศดำเนินเหินหาว
สถาปนาได้ครบรอบ 14 ปีครับ 14 ปี
สถานทิพยพิมานอมรทิพเทวสำนักขอพรเทพสุราลักษ์อันศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ท่องเที่ยวเขา
จงทรงเทวกุณาเชิดช่วยพิบาลบำรุงรักษาทุกท่านที่มาในงานวันนี้
บ่น้อยหน้าผู้ใดด้วยครับ คือกันนี่ครับ สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
ให้เกษมสำราญหาฤทัยทุกอริยบททุกเมื่อเทินสุปพัญชนะสุปพัญชนะสัมปันนังสาดีนังอุทนังอุทกังวรังสาธุนะโมพุทธายะปุลัทธิมัสมิงที่สาภาเคสันติภูตามหิทธิกัง
เมืองสวยงาม อันนี้ก็เป็น แลนด์มาร์คของจังหวัดบึงกาฬนะครับที่ ตั้ง ก็สร้างยังไม่เสร็จนะครับเนาะ เป็นสถานที่เช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดบึงกาฬครับริมโขงบึงกาฬครับ ตรงข้ามกับบึงกาฬก็
เตปีตุมเห
สป. ลาวก็
อนุรักขันตุอารุคาเยนะสุเขนะจาม
ปากซันครับ แขวงบริคำไซ เมืองปากซัน
ทักขิทักขินัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิติการเตปีตุมเหอนุรักขันตุอารุคาเยนะสุเขนะจาม
ก็ต้อง เตรียมตัวนะครับ ใกล้จะได้เวลา
ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิติการเตปีตุมเหอนุรักขันตุอารุคาเยนะสุเขนะจามอุตรสมิงทิสาภาเคสันติยักขามณิปิการเตปิเหอนุรักขันตุอารุคาเยนะสุเขนะจามปุริมาทิสังทตาระโททักขิเนนะวิรุณหโก
ทำพิธีแล้วนะครับ ก็ แต่ว่าปีนี้อาจจะตัวใหญ่ครับ มี โลนดิน
ปัจฉิเม
แปลอักษรพร้อม
พจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยนางวีนาวรรณฉัตรสิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ในโอกาสนี้ขอเชิญครับ และขออนุญาตเรียนเชิญนายนครสิริปริญญานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยนางศรีอุดรสิริปริญญานันท์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ณโอกาสนี้ขอเชิญครับ
ทางพิธีก็เริ่ม โปรยดอกไม้นะครับ โปรยดอกไม้นะ
กับและขอเรียนเชิญนายสมหวังอาลีเอื้อรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วย
ผู้อำนวยการแต่ละภาคส่วนนะครับเนาะ
นางนิตยาอาลีเอื้อ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬครับได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ณโอกาสนี้ขอเชิญครับ
เริ่มการโปรยดอกไม้
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนายวิรัต ลิมสุวัฒน์สมาชิกวุฒิสภาได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ขอเชิญครับ และขออนุญาตเรียนเชิญนายพิมายคงทันสมาชิกวุฒิสภาได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ขอเชิญครับ และขออนุญาตเรียนเชิญนายสรชาติสุวรรณพรหมสมาชิกวุฒิสภาได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ขอเชิญครับ และขออนุญาตเรียนเชิญนางสุมิตราจารุกกำเนิดกนกสมาชิกวุฒิสภาได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ในโอกาสนี้ขอเชิญครับ และขออนุญาตเรียนเชิญนายอภิชาติสุดแสวงกงสุลกิติมศักดิ์แห่งราชอาณาจักรเลโซโทประจำประเทศไทยพร้อมภริยาได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ในโอกาสนี้ขอเชิญครับ และขออนุญาตเรียนเชิญนายวรพันธ์ชำนิยันปลัดจังหวัดบึงกาฬได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ในโอกาสนี้ขอเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนายพนมวัฒน์วุฒาพานิช หัวหน้าสำนักงานจังหวัดบึงกาฬได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ในโอกาสนี้ครับขอเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับขอเชิญครับได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ครับ กับสำหรับการประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคราชเนื่องในวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬครบ 14 ปี ประจำปีพุทธศักราช 2568 ได้ประกอบพิธีโดยอันเป็นอุดมมงคลสมบูรณ์ทุกประการ ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้ เรียนเชิญด้านหน้าเวทีเพื่อที่จะได้ประกอบพิธี